ไป
หลวงพ่อครับ สวัสดีครับ
อืม
ผมมา confirm ตามที่หลวงพ่อบอกแล้ว วันนี้จะ confirm เมื่อได้หนึ่งนาทีเดี๋ยวครับ เรื่องอะ
อืม
คลิปไอ้หนวดหลังนี่ลุงน้อยกำลังส่งไปให้เครื่องหนึ่งครับ ส่วนคลิป
มันหมุนติ้วๆอยู่
confirm นี่กะส่งเครื่องนี้ครับ มันยังหมุนอยู่ครับ
อืม
แล้วก็ไอ้ที่หลวงพ่อว่าต้อง confirm ถึงหนึ่งนาทีอะเดี๋ยวผมผม confirm อยู่แล้วครับหนึ่งนาทีนี่นะ
อืม ครับครับครับเข้าสามสิบ <laughs> ว่าไปกะ
ลุงน้อยอู้อ่ะสามสิบวิขึ้นไปลุงน้อยอู้อ่ะ
เอ อ โอเค เมฆเหยียบหลังเรียบร้อย แต่ยังอัน
ลบงอก
ลกงอก ร้อยเส้นยังบ่ได้เตีย
อย่างเมื่อคืนนี่เมกลักถอน
ฮะ
เดี๋ยวถ้าลุงน้อยได้นอนนี่เดี๋ยวเมกลักถอน
อืมแต่ก่อนนะ
แต่เก็บไว้
แต่ก็จะ
แต่ยู
อืมเดี๋ยวจะนอนนี่อันนี้
เอ้ยไม่ได้นอนนี่
ถ้าอู้แล้วผิดคำพูดนี่บ่ดีนะ
ครับ
จะถอนได้ก่อน
กะถอนไม่ได้ได้ไม่ได้ก็ต้องถอนนะเนาะ
กี่ทุ่มนะกี่ทุ่มแล้วเด่น
สัญญากับหลวงพ่อไว้แล้วก็ต้องถอนไว้
อืมร้อยเส้นนะ
ครับ
โอ้ เออครับครับเอาเอาลงไปเก็บมาก็ครับครับผม
ครับสวัสดีครับลุงน้อยไปเก็บมาอาจารย์นะครับ